สวัสดีครับ วิดีโอนี้ จะมาแชร์กรณีที่ Magnetic Flow Meter Siemens Model Mag ห้าพัน หรือ Mag หกพัน กรณีที่ Sensorprom หายหรือเสียนะครับ ครับ หน้าตาของ Sensorprom จะเป็นแบบนี้นะครับ กรณีหายหรือเสียนะครับ ในเครื่องที่ Sensorprom ปกติ เครื่องจะโชว์ว่า Sensorprom ถูกติดตั้งแล้วนะครับ ครับ เราก็เข้าไปเช็คที่ ที่เมนูเซนเซอร์นะครับ ครับ มาที่เมนูนี้ครับ Sensor Characteristic ครับ กด Enter เข้าไปครับ ครับ อันนี้คือกรณี Flow meter ปกตินะครับ จะโชว์ว่า install แล้วนะครับ อันนี้เป็นไซส์ครึ่งนิ้วนะครับ อันนี้เป็นค่า calibration factor ครับ อันนี้เป็น correction factor ครับ ตัวนี้เป็นค่า excitation จะขึ้นอยู่กับขนาดของมิเตอร์นะครับ ตัวนี้ครึ่งนิ้วจะอยู่ที่ สิบสองจุดห้า เฮิรตซ์ครับ แล้วก็วงเล็บ ห้าสิบ เฮิรตซ์ครับ ครับ ตอนนี้เราจะเห็น cursor กระพริบกระพริบ alarm อยู่นะครับ ซึ่ง ซึ่งจะบอกว่าเครื่อง มิเตอร์นี้มีปัญหาอะไรอยู่ครับ อันนี้เราก็จะกดเข้าไปดู error นะครับ อันนี้คือ error ที่ กดปุ่มกลางครับ โอเคครับ โชว์ว่า พี สี่สิบ Sensorprom นะครับ ก็คือตัวเนี้ย ไม่ไม่ได้มี Sensorprom อยู่ครับ หรือหรือว่า Sensorprom หายนะครับ ทีนี้จะทำจะทำยังไงครับ ให้ให้เครื่องสามารถใช้งานได้ครับ ครับ กรณีนี้คือมีปัญหาที่ Sensorprom นะครับ เดี๋ยวเราจะ back กลับไปครับ back กลับไปแล้วเข้ารหัสครับ ครับ แล้วเข้าไปที่ เมนูเซนเซอร์ ครับเมนูนี้นะครับ Sensor Characteristic นะครับ ครับเรา Enter เข้าไปครับ ครับโอเคครับจะเห็นว่าเครื่องโชว์ว่า Sensorprom ไม่ได้ติดตั้งนะครับ not install ครับเรากดไปอีกครับ ครับ อันนี้ครับ ครับอันนี้เป็น Sensor Size นะครับ อันนี้เป็น Calibration Factor นะครับ อันนี้เป็นค่า Correction Factor ครับ ตัวนี้เป็นค่า Extension ครับ โอเคครับ คือตอนนี้เราจะใส่ค่าของ Sensorprom โดยโดยโดยดู nameplate ของ ของตัวเซนเซอร์นะครับ เพื่อเพื่อให้เซนเซอร์ใช้งานได้ชั่วคราวก่อนครับ ครับ อันนี้ครับจะโชว์ nameplate ที่จะโชว์ ค่า cal factor แล้วก็ ค่าไซส์ของ ตัวเซนเซอร์นะครับ ครับ อันนี้ค่า cal factor อยู่นี้นะครับ ไซส์อยู่นี้นะครับ โอเคครับ ค่าที่เราต้องใส่ มีอะไรบ้าง ครับ ค่าแรกก็คือ ตัวนี้ Sensorprom ต้องเปลี่ยนเป็น yes นะครับ ครับ เรากดต่อไปครับ Sensor Size Sensor Size อันนี้หน่วยเป็นเมตร ต้องดูดีๆนะครับ หน่วยเป็นเมตรก็คือ ดี เอ็น สิบห้า ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้า นะครับ ดี เอ็น สิบห้า หรือว่าครึ่งนิ้ว ก็ใส่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้า ถ้าเป็น สองนิ้วก็เป็น ดี เอ็น ห้าสิบ ก็ใส่ ศูนย์จุดศูนย์ ห้าศูนย์ นะครับ ครับ ต่อไปครับ ครับ ค่า cal factor ก็เอาจาก nameplate ที่โชว์ก่อนหน้านั้นมาใส่นะครับ ก็กรอกไปครับ ครับค่าของตัวที่โชว์เมื่อกี้คือ ศูนย์จุด หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์แปดสี่ นะครับ ครับกดไปที่เลขศูนย์นะครับ กดเร็วเกินไป ครับแล้วก็เลื่อนไปครับ หนึ่ง ครับแล้วก็เลื่อนไปครับห้าครับ ครับแล้วก็เจ็ดครับ แล้วก็ศูนย์แปดสี่นะครับ แปดแล้วก็สี่นะครับ ครับแล้วก็ ทำการล็อกนะครับ ให้ให้จำครับ ครับแล้วก็ไปต่อครับ ตัวนี้เป็นค่า correction factor อันนี้ก็เป็นหนึ่งนะครับ ครับไปต่อครับ แล้วค่า excitation อันนี้ขึ้นอยู่กับขนาดของ flow sensor นะครับ ตัวนี้ครึ่งนิ้วตามแมนนวลอยู่ที่ สิบสองจุดห้า เฮิรตซ์ครับ อันนี้ก็ทำการเปลี่ยนนะครับ ก็ enter แล้วก็เปลี่ยนนะครับเป็น สิบสอง นะครับ ครับ สิบสองจุดห้า เฮิรตซ์นะครับ ห้าสิบ เฮิรตซ์แล้วก็ล็อกครับ แล้วก็เลื่อนไปอีกครับว่าต้องเปลี่ยนอะไรอีก โอเค ตรงนี้ อย่าลืมเปลี่ยนจาก no เป็น yes นะครับ โอเค แล้วก็ ตรงนี้ก็ เสร็จสิ้นการป้อนค่า ของ Sensorprom นะครับ ตัวนี้ถ้ามีของไหล flow ก็จะ flow meter ก็สามารถอ่านค่าได้ครับ ครับ จบแล้วครับ สวัสดีครับ